กลูโคสกับอะมิโนเนี่ยมันสำคัญกับต้นข้าวของเราในช่วงไหนบ้าง ถ้าจะมองกันถึงบทบาทที่สำคัญของความจำเป็นของการใช้กลูโคสเนี่ย อันนี้ต้องตอบตามเนื้อผ้านะครับเพื่อนๆว่าสภาพพื้นดินที่มันแลนแค้นมันแห้งแล้งมันขาดความอุดมสมบูรณ์ขาดการฟื้นฟูดินอย่างต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยมันจำเป็นทุกช่วงอายุของข้าวเลย อย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนถามผมเข้ามาว่ากลูโคสควรจะใช้ช่วงไหนอ่ะในกลุ่มของเพื่อนๆในกลุ่มหลังบ้านโอเคแหละเราเข้าใจว่ารู้ถึงบทบาทสำคัญของจังหวะการใช้กลูโคสกับอะมิโนละแต่ก็จะยังมีเพื่อนๆหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้ถึงบทบาทถึงการใช้ที่ถูกต้องกับกลูโคสและอะมิโนว่ามันสำคัญและมันจำเป็นต้องใช้กับข้าวในช่วงไหนบ้าง ถ้าจะโฟกัสกันถึงภาพรวมในส่วนของต้นข้าวที่ไม่มีการขาดแคลนน้ำมีน้ำต่อเนื่องมีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำอย่างต่อเนื่องเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยความจำเป็นในช่วงเล็กกับข้าวเนี่ยจำเป็นไหมในมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่ามันไม่มีความจำเป็นหรอกเพราะว่าในส่วนที่มันผลิตได้มันก็มันก็เพียงพออยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ในส่วนที่มันสำคัญที่สุดและมันจำเป็นที่สุดแล้วมันก็มักจะขาดมากที่สุดก็คือช่วงตั้งแต่ข้าวเริ่มตั้งท้องไปจนถึงข้าวนมรวงครับช่วงนั้นข้าวจะขาดขาดพวกนี้มากนะขาดสองตัวเนี่ยขาดสารอาหารสองตัวเนี่ยสูงถ้าจะสรุปง่ายๆกับภาพของพื้นที่ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำเป็นทุนเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสกันในจุดนั้นจะเป็นหลักเราจะไม่ได้เน้นในช่วงแรกๆมากเท่าไหร่ครับเว้นแต่ว่าต้นข้าวนั้นมีความเสื่อมโทรมอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาตอเรื่องของการโทรมของสารเคมีที่เราใช้กำจัดวัชพืชอย่างเงี้ยบทบาทนี้สำคัญนะครับบทบาทนี้สำคัญแล้วมันก็จำเป็นนะมันจำเป็นยังมีเพื่อนๆหลายๆคนถามผมมาว่าอาจารย์ข้าวนอกยาค่ายามันจะต้องแก้ยังไงล่ะมันจะต้องฟื้นฟูมันยังไงล่ะโทรมเลยตอนเนี้ยไม่รู้จะทำไงดีไปไม่เป็นมันก็จะมีอยู่สองบทบาทที่สำคัญที่ควรจะปฏิบัติอย่างเป็นเหตุเป็นผลส่วนแรกก็คือเติม เอ็น ลงไปในดินส่วนที่สองก็คือเสริมด้วยกลูโคสและอะมิโนรวมมันจะมีสองส่วนนี้แหละที่มันสำคัญสำคัญกับการฟื้นฟูต้นข้าวของเราในช่วงแรกๆการฟื้นฟูต้นข้าวเราที่มันทรุดโทรมจากการใช้สารเคมีหรือว่าสภาพความเสื่อมโทรมของดินหรือว่าความร้อนของดินเป็นทุนจากการย่อยของแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่าที่เกิดจากฟางมันย่อยไม่สมบูรณ์แก๊สมันไม่เบามันก็เลยทำให้รากข้าวมันดำนี่ก็คือส่วนสำคัญนะของการใช้งานแต่เราจะไปเน้นกันในส่วนท้ายจะเป็นหลักเกี่ยวกับการใช้กลูโคสแต่ก็นั่นแหละครับความเพียบพร้อมของแต่ละพื้นที่ในการเพาะปลูกข้าวในบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันไอ้ส่วนที่ผมพูดตอนต้นที่ผ่านมาเนี่ยกับสภาพพื้นที่ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำเป็นทุนแล้วถ้าย้อนกลับมาถึงในส่วนที่อยู่ในสภาพพื้นที่ที่มันแล้งแค้นแล้วมันก็ขาดน้ำเป็นทุนถามว่ากลูโคสจำเป็นช่วงไหนก็นี่แหละครับนี่แหละครับช่วงที่มันจำเป็นแล้วมันสำคัญกับต้นข้าวมากก็คือช่วงที่มันขาดแคลนน้ำขาดแคลนความชื้นเพื่อลดความเสื่อมโทรมของเม็ดสีคลอโรฟิลเพื่อลดภาระการทำงานของต้นพืชให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ช่วงจังหวะนี้แหละครับช่วงจังหวะที่ข้าวขาดน้ำหรือข้าวอาจจะทำเปียกสลับแห้งนี่แหละครับมันคือส่วนที่สำคัญและมันจำเป็นที่จะต้องยิบยกเอาเรื่องการใช้กลูโคสบวกกับอะมิโน มาใช้กับนาข้าวที่มันสภาพที่มันอาจารย์คะนายังไม่มีน้ำเลยยังใส่ปุ๋ยไม่ได้เลยจะทำยังไงดีกลัวข้าวจะโทรมกลัวข้าวจะไม่โตกลัวข้าวจะแย่กลัวข้าวจะแค่กลัวข้าวจะแก่นก็นี่แหละครับบทบาทนี้แหละจำเป็นต้องใช้สาระนี่แหละครับมันคือแก่นแท้เลยที่มันจะพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าใช้แล้วมันเกิดผลหรือไม่ใช้แล้วมันเกิดผลอย่างไรคุณจะเห็นมันได้อย่างชัดเจนเลยครับกับบทบาทนี้นะกลูโคสกับอะมิโนรวมเนี่ยมันเป็นเมื่อเราใช้ในสภาพที่พืชมันอยู่ในสมรภูมิของความแห้งแล้งนะครับเพื่อนมันก็จะทำให้มันยืนยาวต่อไปได้อีกชั่วระยะเวลาหนึ่งครับแต่สิ่งใดมีเกิดสิ่งนั้นย่อมมีดับเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆนั่นหมายความอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อมันมีชีวิตมันก็มีวันสุดท้ายของชีวิตเหมือนกันมีเกิดก็ต้องมีเสื่อมต้นข้าวก็เหมือนกันครับเมื่อมันถึงขีดสุดกลูโคสก็เอาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆอะมิโนก็เอาไม่อยู่นะครับเราต้องเข้าใจบทบาทนี้ด้วยนะเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยจะเหมารวมแล้วเอาไปใช้แล้วมันเป็นผลลบเช่นต้นข้าวขาดน้ำดินข้าวขาพูนเลยแล้วก็ขาดน้ำเนี่ยยาวนานไปจนสีห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนโอ้อย่างนี้มันก็เกินไปถูกไหมโซนข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะโซนข้าวพันธุ์พื้นเมืองข้าวมะลิโซนที่ปลูกข้าวมะลิเยอะๆแล้วก็โซนที่อาศัยน้ำฝนเป็นทุนอ่ะอย่างโซนแถบๆสากเล็กแถบๆพิจิตรติดพิษโลกนั่นน่ะโซนนั้นน่ะที่ผมผ่านๆไปอ่ะนะแล้วก็โซนแถบๆอะไรอ่ะแถบๆโคราชแถบๆชัยภูมิแถบๆขอนแก่นเลยไม่มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่รอน้ำฝนแล้วสภาพพื้นที่อย่างเงี้ยกลูโคสจำเป็นไหมจำเป็นมากที่สุดอะมิโนจำเป็นไหมจำเป็นมากที่สุดมันมีบทบาทสำคัญมากที่สุดแล้วมันช่วยได้มากที่สุดที่นี่มีคำถามต่อว่าอาจารย์ณขณะนี้เองอะอะมิโนก็มีอะมิโนรวมอะมิโนก็อะมิโนรวมก็ยังมีอะมิโนน้ำอะมิโนผงผมมึนตึ๊บไปหมดเลยไม่รู้จะใช้ยังไงถ้าใน concept ของผมนะถ้าส่วนตัวของผมเองอะนะผมใช้แยกครับเพื่อนๆผงก็คือผงอะมิโนก็คืออะมิโนกลูโคสก็คือกลูโคสผมจะไม่ใช้ชนิดที่แบบครอบจักรวาลคือมีกลูโคสมีอะมิโนมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นสารพัดสารเพผมไม่ใช้แบบนั้นเพราะผมกลัวเรื่องอะไรรู้ไหมผมกลัวเรื่อง ratio แฝง ratio แฝงเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งที่มันทำให้เราคุมสัดส่วน เอ็น พี เค ที่ต้นข้าวเราไม่ได้พอมันไหลหรือมันชะงักมันจะทำให้เราเปลืองไปด้วยต้นทุนที่ใช่เหตุในการจัดการกับปัญหาเกิดขึ้นเพื่อลดละหรือหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นแบบนี้เราก็จะพยายามใช้ธาตุใดก็ใช้ธาตุหนึ่งไปเลยเฉพาะเจาะจงเช่นผมจะใช้อะมิโนมันก็คืออะมิโนผมจะใช้กลูโคสผมก็จะใช้กลูโคสไปเลยประมาณนั้นเกี่ยวกับการใช้การกลูโคสมามีบทบาทสำคัญกับต้นข้าวที่อยู่ในสภาวะขาดน้ำที่อยู่ในสภาวะต้องการสูงๆอย่างเช่นช่วงข้าวตั้งท้องไปจนถึงข้าวโน้มรวง
ในส่วนท้ายนี้ผมจะขออนุญาตเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โบรอนครับ มีเพื่อนๆสอบถามผมเข้ามาทางหลังบ้านเนาะเกี่ยวกับการใช้โบรอน เรื่องนี้จริงๆผมทำเป็นคลิปวิดีโอไว้คลิปหนึ่งแต่ก็มันก็คงจะนานแล้วมันก็มีส่วนครับที่จะอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเข้าไม่ถึง เพราะว่ามันคงเป็นเนื้อหาที่คนไม่ค่อยนิยม การนำส่งของ YouTube จึงไม่ได้นำส่งเกี่ยวกับเนื้อหาในส่วนนี้ให้คนดูได้ดูกัน ในเรื่องของการใช้โบรอน หรือ boric acid ในนาข้าวที่ผมทำไปในเนื้อหาก่อนงั้นผมขออนุญาตเติมในส่วนท้ายนี้ให้เพื่อนๆนะครับว่าการใช้โบรอนก่อนอื่นทำความเข้าใจกันก่อนครับเพื่อนๆว่าโบรอนคืออะไร โบรอนคือ boric acid และ boric acid ใน ภาพที่เพื่อนๆหลายๆคนมองได้ง่ายที่สุดก็คือผงนัวหรือผงชูรสที่เพื่อนๆรู้จักนั่นแหละครับนั่นนะตัวนั้นก็คือโบรอนตัวหนึ่งครับคำถามคือเราใช้โบรอนเพื่ออะไรเหตุที่เราต้องใช้โบรอนเพื่อต้องการยืดอายุหรือระยะเวลาของการผสมเกสรต้นข้าวของเราให้มันยาวนานขึ้นทำไมต้องยืดเวลาเนื่องจากสภาวะอากาศไม่เอื้ออำนวยเช่นร้อนจัดหรือเย็นจัดหรือไม่มีแสงนี่ก็คือสโคปของการใช้โบรอนเป็นส่วนสำคัญหลักส่วนในเชิงโครงสร้างกับต้นข้าวระยะเล็กเนี่ยส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับเพื่อนๆเพราะเรายังมองว่ามันไม่จำเป็นหรอกในช่วงนี้นะทีนี้คำถามคือเราควรใช้ในช่วงไหนบ้างผมเคยพูดในคลิปวิดีโอก่อนคือระยะสามระยะที่สำคัญกับการใช้ก็คือระยะข้าวตั้งท้องระยะข้าวชูรวงและระยะข้าวนมรวงคือระยะที่สำคัญของการใช้โบรอนหรือผงชูรสที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นแหละครับคำถามต่อมาคืออัตราการใช้ต้องเท่าไหร่ปกติแล้วผมจะแนะนำให้เพื่อนๆหลายๆคนใช้ในอัตราส่วนห้าร้อยกรัมต่อพื้นที่สิบไร่ครับนี่ก็คือหลักการใช้โบรอนที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยวันนี้ผมเคลียร์ข้อสงสัยแล้วก็คำถามนี้ให้เพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ